สวัสดีครับ ช่อง Sam Chaiyo The Dog Story นะครับ แล้ววันนี้พบกับรายการนะครับ หมาจรพาเพลินนะครับ เป็น อี พี ที่สี่นะครับอ่า เรายังคงอยู่กับแก๊งสี่ตาพาเพลินนะครับ นี่ดูครับน้องๆอ่าฮะ เป็นไงครับ ดูบรรยากาศด้วย นี่ อันนี้คือให้ขนมน้องไปเรียบร้อยแล้วรอบหนึ่งนะครับ ฝึกกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้เรามีเรื่องอยากจะมาคุยกันเล็กน้อยนะครับอ่า ก็มีเพื่อนๆเคยถามกันมานะครับว่า เมื่อก่อนผมก็สงสัยนะครับ และผมก็ยังเชื่อว่ายังคงมีเพื่อนๆบางคนหรืออีกหลายๆคนเลยนะครับ ยังคง อ่าสงสัยนะครับ หรือว่าอยากจะทราบนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย การเลี้ยง หมาพันทางเนี่ยหรือพวกสุนัขจรพวกนี้ครับ กับการเลี้ยงพวกหมา สายพันธุ์นะครับ มันต่างกันเยอะไหม มันต่างกันยังไงอ่ะมัน อืมมันจริงๆมันความต่างมันมันสำหรับผมนะครับ มัน จะว่าต่างก็ต่างเยอะ จะว่าไม่ต่างก็ไม่ต่างนะครับ หมาก็คือหมานะครับ จริงๆ คือโดยส่วนตัวเนี่ยนะครับ อืม สุนัขเนี่ยนะครับ ผมว่านะ คือหลักๆแล้วตรงความต่างเนี่ยนะครับ คุณคุณดูตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า อย่างพวกน้องๆพวกนี้นะครับ พวกหมาพันทางพวกเนี้ย เขา พวกนี้คือคือคือที่นอนเขาเลย ที่หลักคือมันมันคือรันเวย์นะครับ มันคือเหมือนรันเวย์ของเขา อ่าเห็นไหม นี่เลย แต่ถ้าเป็นพวกหมาสายพันธุ์นะครับ สังเกตไหมมันนอนงี้ไม่ได้หรอกไม่ได้นานนะครับ เดี๋ยวแม่แม่พ่อพ่อเขาจะเรียกเข้าบ้าน นะครับ อ่า คือนะครับ มาเข้าเรื่องกัน คือหลักๆนะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมคิดว่านะครับ ข้อหนึ่งเลยเนี่ย น่าจะเป็น เรื่องพฤติกรรมมากกว่านะครับ พฤติกรรมของน้องหมาจร พวกหมาพันทางพวกนี้นะครับ กับ พวกหมา อ่าสายพันธุ์แล้วเป็นหรือหมาเลี้ยงนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับ เอาที่เราเข้าใจกันนะครับ คือเรื่องหลักเลยนะครับ ภาพลักษณ์นะครับ ภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์ของหมาสายพันธุ์นะครับ ก็คือหนึ่งเลยสวยงามนะครับ บุคลิกนี่ชัดนะครับ นิสัยนะครับ ของแต่ละพันธุ์นั้นๆเขาจะชัดเจนนะครับ หมาพันธุ์นั้นๆก็อย่างเช่นบูลด็อกอาจจะมีความฉลาดมากๆ เป็นกฎน่ารักเล็กๆนะครับ อ่า หรือว่าจะจะเป็นพวกอ่าลาบราดอร์นะครับที่ว่ายน้ำเก่ง หรือว่าจะเป็นมิตรต่อผู้คนมีความจิตใจที่ดีนะครับ อ่า แต่ความแตกต่างนะครับ หมาพวกนี้ พันทาง พวกมันมี ทุกสายพันธุ์แทบเกือบหลายๆสายพันธุ์รวมอยู่ในตัวพวกมันนะครับ จากที่ผมจริงๆส่วนตัวผมก็เป็นคนที่เลี้ยง พวกสุนัขพันธุ์มาก่อนผมเลี้ยงปอมเมอเรเนียนมานะครับเมื่อก่อนเนี่ยตัวเล็กโอ้โหโดนหมาใหญ่กัดตายตอนนั้นยังเลี้ยงสุนัขไม่เป็นนะครับอันนี้เล่าไว้นิดนึงนอกเรื่องนิดนึงนะ อ่า พวกเนี้ย ผมบอกเลยนะครับฉลาดมาก สอนง่ายนะครับแต่ด้วยภาพลักษณ์ของพวกมันอาจจะดูน่ากลัวนะครับ หนึ่งพวกมันอะขี้ระแวงนะครับเพราะพวกมันโดนตีบ่อย อ่าเจอคนใจดีบ้างใจร้ายบ้างนะครับเจอหมาเดียวมันกัดบ้างนะครับ อ่าพวกนี้ มันก็อาจจะมีบางตัวหง่อยมั่งแต่ในความจริงมันมีความฉลาดทุกตัวเพราะมันต้องเอาตัวรอดตลอดเวลานะครับอ่าดูสิน้องๆน่ารักไหม อ่าอันนี้เจ้าขาวนะครับ มาดูเจ้าขาวกัน งอนนะครับเมื่อกี้ผม เบิร์ดกระโหลกไปหนึ่งทีนะครับชอบแย่งอาหารแย่งเพื่อนนะครับงอนผมไปแล้วมาขาวมาหาพ่อกันลูกเร็ว หนีไปแล้ว <laughs> ดูนะครับ ก็คือ อยากจะสรุปเรื่องความต่างให้นะครับจริงๆหมาก็คือหมานะครับ นิสัยใจคอของสุนัขเนี่ยคือหนึ่งครับโดยพื้นฐานเนี่ยรักเจ้าของอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหมาพันธุ์ หมาเลี้ยง หรือว่าเป็นพวกหมาจรพันทางพวกนี้คุณลองเอาพวกมันไปเลี้ยงดูสิครับ แล้วคุณลองสัมผัสมันคุณลองจ้องตาพวกมันคุณลองให้อาหารมันกินลองคองคุยกับมัน แล้วคุณจะรู้พวกมันไม่ได้ต่างกับพวกหมาพันธุ์อะไรพวกนี้เลยนะครับ มีความน่ารักอาจจะพอๆกันด้วยนะครับ อ่าเนี่ยครับอืม ก็ผมจะสรุปให้นะครับหลักๆเลยนะครับ ว่าหมาจร พันทางเนี่ยกับหมาสายพันธุ์พวกนี้แตกต่างกันยังไงนะครับหนึ่งเลยครับภาพลักษณ์นะครับ ภาพลักษณ์และพฤติกรรมนะครับ แตกต่างกันชัดเจนแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวยงามความสวยงามนะครับ แล้วก็เรื่องพฤติกรรมก็คือพวกนั้นเขาจะมีบุคลิกที่ชัดเจนนะครับหมาพันธุ์ ก็คือพันธุ์นี้เป็นอย่างนั้นมีบุคลิกเป็นอย่างนี้แต่ว่าพวกหมาพันทางเนี่ยผมบอกเลยครอบจักรวาลนะครับ พวกเขาอาจจะมีบุคลิกทุกอย่างที่หมาสายพันธุ์ที่คุณพูดมา มารวมตัวอยู่ในพวกนี้หมดนะครับอ่าแต่ว่าจะด้วยอาจจะแตกต่างไปด้วยนิสัยใจคอของแต่ละตัว แตกต่างออกไปอันนี้ก็อยู่ที่เราบ่มเพาะนิสัยเขาแล้วนะครับไม่ว่ามันก็จะมีวิธีเลี้ยงแตกต่างกันออกไปนะ แล้วข้อสองเลยนะครับ ผมว่านะครับการกินครับ การกินครับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแน่นอนเพราะว่า หมาพันธุ์เนี่ยถูก เราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะครับเราจับให้กินเราน้องๆเขาเหมือนเราโดนจับใส่โปรแกรมแต่ว่าพวกนี้มีอะไรต้องกินครับ เพราะหิวเพราะเพราะท้องหิวนะบางวันมีกินบ้างไม่มีกินบ้างนะครับ พวกเขาเลยต้องยังไงครับ อ่า รถมารถมารถมา <laughs> นะครับ การกินนะครับ พฤติกรรมการกินแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับ อ่า ซึ่งมันมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีนะ จริงๆมันก็สิ่งที่น้องๆเขากินผ่านมานะไม่ใช่สิ่งที่ดีกับตัวน้องเขาหนึ่งอายุไม่ยืนแน่นะครับ แต่ข้อดีของมันก็มีนะครับก็คือ หนึ่งประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าเลี้ยงดูน้อยนะครับ น้องๆเขาเนี่ย เอาไปเลี้ยงนะครับ ถ้าใครที่สามารถมีกำลังที่จะดูแลน้องเขาได้ นะครับ ส่วนข้อสามนะครับ อีกสักข้อหนึ่งนะครับ ความแตกต่างเหรออืม อาจจะ ฝึกยากนะครับ นิดนึง เพราะว่าหมาจรเนี่ยอย่างถ้าเรามาเจอเขาตอนที่ โตมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่ได้ผ่าน เพราะว่าการฝึกบางอย่างนะครับ ของน้องหมาเนี่ย เราอาจจะต้องฝึกแต่เล็กนะครับ เพื่อเขาจดจำเขาจะจดจำอะไรได้ อย่างเช่น การกินการมีระเบียบนะครับ การ หวงของหวงอะไรพวกนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่เจอนะ ถ้าเราน้องๆเขาไปเลี้ยงพวกนี้ พวกน้องพวกนี้จริงๆ ถามว่าเรื่องการเลี้ยงง่ายนี่เลี้ยงง่ายนะ แต่ว่าฝึกให้ฉลาดขึ้น จากเดิมเนี่ย จากพันธุ์อาจจะแตกต่างเล็กน้อยนะครับ อืม อันนี้อ่า ก็ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็จริงๆ ที่ผมทำมาแต่ละคลิปนะจุดประสงค์นะครับ ก็คืออยากให้เพื่อนๆ ที่คงยังอ่าอาจจะยัง ไม่ชอบน้องหมาเลย หรือว่า เฉยๆหรือว่าอ่า เล่นได้บ้างไม่เล่นได้บ้าง หรือว่าไม่ชอบเลยนะผมอยากให้เปลี่ยนอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วน้องหมาจรเนี่ยก็มีความน่ารัก ไม่น้อยกว่าพวกหมาสายพันธุ์อะไรพวกนี้นะครับอ่า เพียงแค่ว่าคุณเข้าใจเขานะครับ เปิดใจนะครับ ลองมาเลี้ยงมันดูนะครับ ตรงนี้อย่าไปทำร้ายเขานะครับ เขาแค่หิวเขาแค่ขอกินนะครับ อืม ก็ บ๊ายบายครับ